โอ้ยบ่เป็นหยังกับเธอมากินแล้วกูกินเองก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
คือหามไว้เถอะหอ
อะ
เอามานี่
เอาไปยัง
มันสิเมิดก้อนกู
อ้าวมึงคือว่ามึง
ฉันนี่ซิมให้ก็ได้เปียว
เฮ้ยกินรสนะ
ข้างเดียวนะ
ต้องได้ผลแพ้ยังไงนอนเลย
เดียว
มันสิขายดีบ่ฉันจะซิมให้
อย่ากินหลายเด้อ
เปิดเลยบัตรลูก
เราไหลลงคอมันเบิดเลยอ่ะมันเนี่ย
เหล่าอีหลีตัวนี้ไหม
เรายี่หลี มันเป็นอะไรหอม
เออ
มันจะ
เว้ยเป็นอาการจังสันว่าบาดนี่
กินแล้วหักมันบ่มาตรฐานที่จะหักออก
เปียวเพื่อนรัก
ฮะโอ้ยมาเพื่อนรักแหละ
มันสิขายดีแน่นอนเรา
เป็นเพื่อน
มึงเชื่อฉันนี่เพื่อน
แม่นบ่
เอาไปเลยขายไปห้าสิบขวดร้อยขวดมันก็สิขายดีเชื่อฉัน
มันเมาแล้ว
ควายกูได้บ้างวะ
พวกเจ้าสองคน
ขายดีแน่นอนเพื่อน
แล้วกับหมู่ของมันเขาไป
ขายดีแน่นอน
ไอ้เหลือแต่หอมจันทร์ผู้เดียวเท่านั้นเข้าใจปะ
กิน
ไป
บวกเดียวเป็นเมาเมา
กิน
เบื้องต้นทางให้ลูกพี่ถ้ามีคนเพ่นผ่านผ่านไปผ่านมาแล้วก็ให้รีบห้องส่งเสียงดังเข้าใจปะ
ห้องกากเลยบ่ลูก
ห้องกากเลย
โอเคครับผม
มึงจะเอกอีเอกเอกนะ
โอเคเดี๋ยวผมจะห้องกากให้
คงสมใจแล้วแล้วได้โอกาสพอดี รอมาตั้งหลายปี ได้ดื้อที่ดื้อละวันนี้โอ้ย ผัวไปเมืองนอกตอนนี้ถึงจำอยู่เกาหลีแล้วตอนนี้ คงเป็นนาที ของภาคภูมิได้ดูแลเธอเนาะ
ขนลุกยาวเลย โอ้ยมัน
นี่ เบิ่งได้เป็นอย่างผู้ใดมาหานี่แหม่
ผู้ใดมาหา
แม่น
เสียงขุนๆด้วย
พี่ภาคภูมินี่แหม่หันมาเบิ่ง
ไอตะวัน แม่ไอตะวัน
ตะตะ
ไอตะวัน
ตะวันกับวันสันตะวันนั่นละ
ไอกลับมาเมื่อใด
เอ้ยมามือเศร้าเนี่ยละหอมจัน
ออกจากคุกมาเมื่อใดคือว่าทรงเขาไอหอมหูแน่
มาหอดมือเศร้าเนี่ยละคิดหอดเมียกันเลยเปล่ามาหา
ไอหูว่ามาหอมจัน คิดหอดไออยากกอดอยากหอมเพื่อยังนี่แม่
โอ้ย หามึงเอ้ย จากขนหดมันไปตัวย่วยโลด
ไอตะวัน
ไปตามแผนที่วางไว้ อดเดินใจอย่าเต้นที โอกาสดีมาหอดแล้วสวมรอยเข้าแบบง่ายได้ ไอ้ก็คิดหอดน้องบ่มีสิ่งสิปนปาน เมาก็ดีได้เป็นอย่างเดียวไหมก็ได้เรียนหลายมือมันเริ่มเตีย
ต้องเมากันเนี่ย
ไอ้ก็คิดหอดน้องบ่มีสิ่งสิปนปานทรมานหัวใจคักอยากกอดเมียอยากเปียราง
หลายก็กอดเลยดิไอ้
โอ้ยเนาะ ห่างเจ้าไปนานแล้วส่วนว่าแอวบ่ได้หอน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  บักจอนฟอนบ่ได้หมนมันเที่ยวพ้นแต่น้ำลาย คิดหอดผัวหลายบ่
คิดหอดแล้วเนาะ
หันคิดหอดกะกอดลองเมืองได้เป็นหยัง กอดไอ้ไว้แน่นแน่น
กอดกูได้สูงกอด
สองแขนน้องอย่าวาง ขออยู่เคียงข้าง เพื่อสร้างความมั่นใจ ยิ่งใกล้ชิดกัน นับวันก็ยิ่งสดใส เส้นทางรักยังยาวไกล สายใหญ่ให้เรา
เอา สู เมื่อนี้สูเสยใหญ่มารับเชิญอยู่ดิ
โอ้ย กูล้ำเสียๆต้นนี้ กอดไอ้ไว้แน่นๆ มือนี่เป็นวันมา นอนหลับตาสักคำแทง แล้วคอยแข้งมา
ปกติคือประเดี๋ยวรุนแรงปานนี้ซะเนาะ
แล้วคอยแข้งมา หักเมียหลายกอมแก้ม
สวนเชียร์แล้วสู สวนสวน
เอาไอ้ งูหอกเห็นหยังหลวงผู้ใดมากเลยนี่ไหม
ครับ
ผู้ใดมา
ว่าจิท่วงว่าคือนั่นเมียแท้หนาวปะนี่คือบ่เมียนอนจะดอก
โอ้ยหามึงเอ้ยกูยังตกใจอยู่มึงมึงต้นทางไว้
โอเคเบื้องต้นทางไปสู
คนมาเดี๋ยวก็ช่วยพอดีเว้ย หักเมียหลายคอหอมแก้มพอมีแห้งหายใจลง บักทั้งไตบัดคอกง โอ้ยคือเขินนะวะ มักทั้งไตบัดคอกง เฮ้ยป่านมาเคยเห็นเลยตอนซึ่งอยู่หนาหันกระได มีอาการตอบรับแล้ว มันเตรียมพร้อมสิเหตุงาน หัวสิแตกที่มึงเมาอยู่ เออ มาเลย
แม่ใส่หอมแดง
อยู่นิ่งๆ โอ้ย โอ้ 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 โอ้ย โอ้ย ข้าจุลูอยู่บัดนี้จังไหนน้องบัดนี้จังไหนน้องบัดนี้โอ้ย
ลูกพี่มีคนมา ลูกพี่มีคนมา
โอ้ย
ลูกพี่มีคนมา
โอ้ย
แม่
มึงเป็นจังได